สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว ทาร่า ในเกม Ragnarok Origin ในเซิร์ฟเวอร์ของเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับผม วันนี้ผมจะมาทำไกด์แชมเปี้ยนหรือ Monk ที่เพื่อนๆเรียกกันติดปากนะครับผม ในสายของสาย combo นะครับ ผมขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าวันนี้ผมยังหา core หรือเฟืองที่เหมาะกับสายอาชีพของเราจริงๆยังไม่ได้นะครับผม ในส่วนวันนี้ผมจะบอกเกี่ยวกับ skill status และ item สวมใส่ในส่วนของอาวุธนะครับผม ก่อนไปรับชมคลิปเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ไปรับชมกันได้เลย ก่อนอื่นผมขอพูดคร่าวๆก่อนเลยนะครับผมว่า Monk เนี่ย เป็นสายสองของพระหรือ Priest นั่นเอง แต่ไม่ใช่สาย sup เหมือน Priest นะครับ แต่เป็นสายนักสู้กังฟูวัดเส้าหลินนั่นเองนะครับผม ต่อไปเราไปดูที่ในส่วนของ status กันก่อนเลยนะครับ status ที่ผมแนะนำให้ลงก็คือ AGI Strength Dex นะครับ ในส่วนนี้ผมขอพูดในส่วนของ AGI กันก่อนเลยนะครับผม AGI เนี่ยในช่วงแรกๆเราอาจจะจำเป็นต้องใช้เป็นส่วนมากนะครับ เพราะ AGI เราจำเป็นต้องใช้ความเร็วในการโจมตีของเราเนี่ยในการโจมตีเพื่อที่จะจบมอนให้เร็วที่สุดนะครับผม เพื่อที่เราจะเร่งเลเวลขึ้นไปในการเป็นคลาส2นะครับ ในส่วนของคลาสแรกเนี่ยเราอาจจะจำเป็นต้องใช้อาวุธตีนะครับ ไม่ใช่อาวุธในส่วนของคาถาที่เป็นเวทนะครับ เพราะเราจะเล่นสายโจมตีใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องอัพ AGI ใช่ไหม แต่ทุกคนต้องติ๊กในส่วนของตรงนี้ ตอนที่เราเข้ามา status รอบแรกเนี่ย เราต้องกดติ๊กออกก่อน เพราะมันจะอัพ INT ให้เราเป็น auto เลยนะครับผม ในส่วนของ AGI เนี่ย เพื่อนๆสามารถเลือกอัพได้ 2 ทางนะครับผม ทางแรกคือเพื่อนๆสามารถเลือกอัพ AGI ให้ตัน 99 ก่อน แล้วค่อยไปลง Strength เพื่อเอา damage ก็ได้นะครับผม ทางที่ 2 คือเพื่อนๆสามารถเลือกอัพ AGI 40 50 หรือ 60 แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ และค่อยไปลง Strength พอ Strength เต็มแล้วเราค่อยมาลง Dex ก็ได้นะครับผม ในส่วนของ Dex เนี่ยเราจะเพิ่มความเร็วของ skill ของเราหรือลด cooldown skill ของเรานะครับ และความแม่นยำในการโจมตี ในภาคนี้เนี่ยผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่า AGI เนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะครับ เพราะ เราต้องใช้ค่าฟรี ค่าฟรีในภาคนี้เนี่ย monster ของเราโหดมาก อาจจำเป็นต้องใช้ค่าฟรีในการหลบหลีก monster อาจจะหลบหลีกไม่ได้ 100%แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีค่าในการหลบหลีกนะครับผม ต่อมาเนี่ย เราจะมาดูที่ส่วนของ Strength นะครับ แน่นอนครับ Strength ว่า เราจำเป็นต้องอัพ Strength เพื่อเอา damage ของตัวละครเราใช่ไหมครับ ใช่ Strength เนี่ยคือ damage หลักๆของตัวละครเลยนะครับผม ต่อไปค่า Dex ค่า Dex ที่เพื่อนๆรู้จักมาจาก ROX หรือ Ragnarok เวอร์ชันอื่นก็คือ cooldown skill และความแม่นยำในการโจมตีนะครับผม ถ้าเพื่อนๆสามารถอัพได้ เพื่อนๆก็อัพได้เลยนะครับผม ถ้า Strength ของเพื่อนๆเต็มแล้ว เพื่อนๆค่อยมาอัพ Dex นะครับผม หรือถ้าเพื่อนๆอัพ Dex ไปแล้ว ขออภัยครับ ถ้าเพื่อนๆอัพ Strength ไปแล้วเนี่ย เพื่อนๆสามารถ เหลือเศษส่วนที่ Strength เหลือเนี่ย อย่างเช่น เรามีอยู่ค่า point อยู่ที่ 6 ในส่วน Strength เราใช้แค่ 4 เหมือนผม เราก็อัพไป 1 อันปั๊บ แล้วเราเข้ามาลง Dex ในส่วนที่เหลือของ 2 ของเรานะครับผม สำหรับ status ของ Monk ก็มีแค่นี้นะครับผม หลักๆแล้วก็คือ สาย combo เนี่ย AGI Strength และ Dex นะครับ เป็นส่วนมาก ถ้าในส่วนของสายอาชูราเนี่ย จะเป็น Strength Int และ AGI นะครับผม แต่ก็ต้องเลือกอัพ AGI ก่อนอยู่ดี AGI แต่เราจะอัพน้อยกว่าสายอื่นนะครับ สายอื่นก็คือสาย combo ของผมนั่นแหละ ไม่ใช่ของผมสิ ของทุกคนครับผม เพราะ Ashura Strike เนี่ย จะเป็นความแรงที่ขึ้นอยู่กับค่า Int นะครับผม ถ้าเพื่อนๆเล่นสายอาชูราเนี่ย เพื่อนๆก็ AGI ก่อน Strength แล้วก็ Int นะครับผม ต่อมาเรามาดูส่วนของ skill ในคลาสแรกกันเลยนะครับ ในคลาสแรกเนี่ยหรือ job หนึ่งหรือก่อนที่เราจะเปลี่ยนคลาสเป็น Monk เนี่ย skill ที่เราต้องอัพอันแรกคือ Demon Bane นะครับ เพื่อนๆควรอัพ 10 หรือ 5 ก็ได้นะครับผม แต่เพื่อนๆก็ควรอัพนะครับ อย่าปล่อยมันไว้ศูนย์เด็ดขาดเลยนะครับผม skill Demon Bane เนี่ย เพื่อที่ จะเพิ่มความสามารถ passive ก็คือ ATK บวก 20 Def หรือ Defense ของเราบวกอีก 20 นะครับผม เพิ่มเติมคือ ATK บวกอีก 50 เมื่อ โจมตี Undead จะเพิ่มพลังป้องกันของเราอีก 50 หน่วยนะครับผม ไม่ใช่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผม ต่อไปที่เพื่อนๆต้องอัพก็คือ Signum skill Signum นะครับSignum เมื่อเราใช้เนี่ย จะลด Def ของ Undead หรือ Demon 30%นะครับ นาน 15 วินะครับผม ในอนาคตเนี่ย เราจำเป็นต้องใช้นะ ก็จะมี quest อยู่ quest หนึ่งที่เราต้องไปตี monster ที่เป็นธาตุ Undead หรือธาตุ Demon นะครับผม เราก็กดใช้ไป นะ เพื่อนๆควรอัพสัก 5 หรือ 10 ก็ได้นะครับผม แล้วแต่เพื่อนๆเลย ในส่วน skill ที่ 3 ที่เราต้องอัพเนี่ย หรืออาจจะเป็น skill ที่ 2 ที่เราต้องอัพต่อจาก skill Demon Bane เลยก็ได้นะ ก็คือ heal ในช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะยังไม่มีทหารรับจ้างที่เป็น พระที่มาคอยช่วย heal ของเรานะครับผม แล้วก็อาจจะจำเป็นต้องใช้นิดๆหน่อยๆนะ แต่ยังไงตอนแรกๆเนี่ยเกมมันก็แจกยาเราเยอะอยู่ละ อาจจะใช้บางทีตอนไปลง สมุดนะครับ หรือ HHM นะครับผม ต่อไปที่เราจะอัพคือ Blessing นะครับ ในส่วนของ skill Blessing เนี่ย จะเพิ่ม Strength Dex และ Int 5 นะครับ นาน 2 นาทีเป็นเวลา 20 วิ ไม่ใช่ นาน 2 นาที 20 วิ ขออภัยด้วยนะครับผม 140 วินาทีเนาะ และ ยิ่งเอารับอัพเยอะเนี่ย ก็จะเพิ่มเยอะนะ ก็สูงสุดก็จะเพิ่ม Strength 10 Dex 10 และ Int 10 แต่ส่วนที่สำคัญของเราก็คือ Strength กับ Dex นะครับผม Int เนี่ยจะไปจำเป็นสำหรับสายอาชูรานะครับผม และ สายพิษนะ ต่อไปที่เราต้องอัพก็คือ Increase Agility ที่เมื่อเราอัพเนี่ย จะได้ค่า AGI บวก 12 และ Movement Speed อีก 25% นะครับผม ถ้าเราอัพเต็มนะ เพื่อนๆอาจจะอัพเหมือนผมก็ได้นะ skill นี้ผม เผื่อในปาร์ตี้ผมไม่มี buff หรือไม่มีตัว buff เนี่ย ผมอาจจะใช้นี่ buff ให้เพื่อนที่เป็น Knight หรือ ตัวธนูนะ ต่อมาเนี่ยในส่วนของคลาสที่ 2 นะครับ หรือ job ที่ 2 เนี่ย skill แรกที่เราต้องอัพเลยก็คือ 16 และ skill 2 Celeb นะครับ 16 เนี่ยเราควรอัพเป็น 5 นะครับผม เพื่อที่เราจะไปอัพ passive อย่างอื่นได้นะครับ ถ้าเราอัพเป็น 10 เนี่ยจะเป็นของในส่วนของสาย Triple นะครับผม ต่อไป skill ต่อไปก็คือ Celeb นะครับ เป็น skill ที่ จะเรียกลูกแก้วออกมานะครับผม เพื่อที่จะให้เราใช้ skill Ashura Strike ได้นะครับผม ต่อไปในส่วนของ Y Sheet นะครับ จะเป็น skill ที่ เพิ่ม damage ของสนับของเรานะครับ พลังโจมตีเป็นหน่วยนะครับผม ให้เราอัพไว้ที่ 5 นะครับผม ต่อไปก็คือ skill คนหัวร้อนนะครับผม ผมขออนุญาตเรียกว่าคนหัวร้อนนะ เพราะผมอ่านมันไม่ออกนะ ต่อไป skill นี้จะเป็นส่วนสำคัญที่ เราควรมีติดตัวไว้ ถึงเราจะไม่เล่น Ashura Strike ก็เถอะ แต่เราก็ควรมีติดตัวไว้นะครับผม ถ้าเราเล่น Ashura Strike เนี่ย เราก็จะไม่อัพ skill ของอีวากะอีวา EVA Graphic นะครับ ในส่วนของ skill นี้เพราะเรามีค่าฟรีที่ได้จาก AGI มากแล้วนะครับ ต่อไปก็ skill นี้นะครับผม ที่เมื่อเรากดใช้เนี่ยจะเพิ่ม stat ค่าพื้นฐานของเรานะครับผม เมื่อเราใช้เนี่ยจะเพิ่ม stat use in the stat นะครับผม ตามนั้นครับ ต่อไป skill ชูราและสิ่งที่เราขาดไม่ได้สำหรับสาย combo ก็คือ combo นะครับผม ต่อไปในส่วนของ skill ของ job 3หรือเมื่อเราเปลี่ยนเป็นแชมเปี้ยนแล้วเนี่ย skill แรกที่ต้องอัพก็คือ skill นี้เลย skill นี้เนี่ย สนับมือของเราเนี่ยในส่วนของคลาส3เนี่ยเราคง craft อาวุธ 50 แล้วใช่ไหมล่ะ ใช่เราก็ต้องใช้สนับมือหรือกำปั้นของเรานั่นเองกำปั้นของเราเนี่ย เมื่อเราอัพ skill นี้มาเนี่ยกำปั้นของเราก็จะบวก ATK เพิ่มขึ้นนะ บวก ATK ตีแรงขึ้นหากอัพเต็ม 10 เนี่ยก็จะบวก20ถึง20 เลยนะ เป็นหน่วยของเปอร์เซ็นต์นะ ซึ่ง skill นี้ควรอัพนะ ดีมากเลย ต่อไปที่เราควรอัพนะ skill อัพมาแค่หนึ่งก่อนนะ คือ Optical Axis นะครับผมผมอ่านออกนะอันนี้อ่านออก skill นี้เนี่ย จะเป็น skill ที่เมื่อเรากดใช้ปุ๊บ เราจะรวบรวมบอลทั้ง 5 ลูกตรงนี้ เต็ม 5 ลูกในทีเดียวนะ ต่างจากอันนี้ที่รวบรวมได้ทีละลูกนะครับผมเรากดปั๊บ เราจะมีเวลาไล่และ cooldown ที่นานกว่า skill นี้อยู่นิดหน่อยนะครับผม เราก็จะได้ลูกบอลมาที่ 5 ลูก skill นี้จะเป็น combo เกี่ยวกับสาย combo ของเราหรืออาชูล่าก็จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ใช้ skill อาชูล่าได้ไวขึ้นนะ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการใช้ SP ที่เยอะนะ ต่อมา skill ที่เราต้องอัพคือ skill นี้ เป็น skill ที่ยิ่งเราอัพเนี่ย เราก็จะบวกค่าพื้นฐานเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ตรงนี้ SPD และ HP อีก แล้วก็ damage อีก 10%นะครับผม ในส่วนของ skill นี้ผมขอยอมรับตรงๆว่าผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่า มันมีส่วนจำเป็นมากหรือเปล่า แต่ ในเมื่อมันบวกมาเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย แน่นอนครับ มันก็ต้องบวกเยอะแน่นอน ผมจึงมองว่ามันอาจจะจำเป็นสำหรับเราก็ได้ ต่อไปที่ skill ที่เราต้องอัพเลยก็คือ skill combo เพื่อนๆอาจจะเลือกอัพ skill 2นี้ก่อนแล้วค่อยมาอัพ combo ก็ได้นะ เพื่อนๆอาจจะทิ้ง skill นี้ไว้เป็นสุดท้ายก็ได้นะครับผมแล้วแต่เพื่อนๆเลย หรือเพื่อนๆอาจจะอัพอันนี้แค่ 5 แล้วมาอัพอันนี้ก็ได้นะ ที่ SP ของเราเนี่ยใน 3 วิเนี่ยจะบวก 16.5% และ SP 25%นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของ skill ต่อไปเราไปดูส่วนของอาวุธกันเลยนะครับผม ในส่วนของอาวุธเนี่ยแน่นอนแล้วเมื่อเราเลเวล50เราเล่นสาย combo ใช่ไหม เราต้องครับ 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 ในส่วนของหมัดที่เป็น combo อยู่แล้วก็คือหมัดนี้เลย Combat Armor ที่บวกพลังโจมตี 90 และ Dex 3 และส่วนเสริมเนี่ยก็คือ skill damage บวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผม ยิ่งบวก 6 เนี่ย ยิ่งบวกเยอะ ซึ่งจะไป combo กับ skill ของเรานะครับผม ยิ่งเราใช้ skill เนี่ยที่บวกเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว แล้วเราเพิ่มมาอีก damage skill เปอร์เซ็นต์อีกจากอาวุธอีกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็จะยิ่ง ลิ้นพันละครับ ขอโทษด้วยนะ ก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นไปอีก นะ หรือเพื่อนๆอาจจะใจเย็นใช้สนับ ไปก่อนก็ได้นะ สนับเนี่ยที่จะบวก AGI และเพื่อนๆค่อยไปอัพ ไป craft ทีเดียวตอนเลเวล70 เลยก็ได้นะ ผมไม่ว่า ได้เหมือนกัน แต่ ก็แลกมาด้วยที่การตี monster ตายช้าลงนะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของชุดสวมใส่หรือ ชุดเกราะก่อนเลยนะครับอ๋อผมลืมบอกไปเลยว่า แฟชั่นเนี่ย แล้วแต่เพื่อนๆจะใส่เลยนะ ยิ่งเพื่อนๆเลือก Strength กับ Dex ได้ก็ยิ่งดี แต่แฟชั่นเนี่ยมันขึ้นกับความสวยความงามเนาะ ดูผมเนี่ยผมก็เลือกใส่อะไรไม่รู้ เนี่ย มันเท่นะผมก็เลยใส่ เรากลับมาส่วนของเสื้อกันต่อเลยนะ เสื้อเนี่ยผมจะใส่เป็น เสื้อที่บวก Max HP นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์กับ Max HP เป็นหน่วยและ บวกมันจะเป็นพลังโจมตีนะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ในส่วนของเสื้อเนี่ยผมจะใส่เป็น Max HP ล้วนเลยนะ ส่วนต่อมาในส่วนของผ้าคลุมหัว ผ้าคลุมหัวเนี่ยผมจะใช้เป็น พลังโจมตี Max HP แล้วก็บวก Dex นะ บวก Dex นะ แต่ในอนาคตเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว เดี๋ยวผมขอพูดในส่วนของรองเท้าให้จบก่อน ในส่วนของรองเท้าเนี่ยผมจะบวกเป็นพลังโจมตี Max HP แล้วก็ Dex เหมือนกันนะ อ๋อ เมื่อกี้ผมบอกว่าในส่วนอนาคตเราจะใส่อะไรใช่ไหม อันนี้นะครับ ชุดแดง นะครับผม ชุดแดงเนี่ย เราจะบวก ATK บวก 2 ทุกๆ Strength 1นะครับ ยิ่งเรามี Strength เยอะเราก็จะบวกเยอะ สมมุติว่า Strength ของเรามี100เราก็จะบวก ATK อยู่200นะเป็นเซตที่ดีมากๆเลยนะสำหรับผมอะ ก็ ใส่ได้ยัน end game เลยนะสำหรับเซตนี้ ต่อไปมาในส่วนของประดับนะครับผม ประดับเนี่ยในช่วงแรกเพื่อนๆใส่อะไรก็ได้นะที่มันมี Strength เล็กนะเหมือนผมลงไปเนี่ย Strength และส่วนของ Strength และ Dex ส่วนค่า Int เนี่ยไม่จำเป็นนะครับผม แต่ ในส่วนของ end game เนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ ของพวกนี้นะครับที่ผมจะขึ้นภาพให้ นะครับผม ในส่วนของ เซตแรกที่ผมแนะนำก็คือ ถ้าเพื่อนๆชอบตีเร็วบอกตีแรงด้วย เพื่อนๆใส่ปลอกคอหมาอันนี้ และ แหวนดอกไม้อันนี้ที่ Strength บวก4และ Dex บวก2นะครับเอฟเฟกต์เพิ่มเติมจะบวก ATK บวก4ทุกๆ10 Strength นะครับผม ปลอกคอหมาเนี่ยก็จะบวก Strength ต่อ AGI ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอ๋อใช่ ในส่วนอุ๊ยขออภัยด้วยนะครับในส่วนของปลอกคอหมาเนี่ยจะบวก AGI และ เอฟเฟกต์เสริมเนี่ยจะเป็นบวก ATK ตาม AGI ของเรานะครับผม และในส่วนของเซตที่2เนี่ยถ้าเพื่อนๆชอบแบบ ตีแรงไม่ใส่แหวนดอกไม้ทั้งสองข้างเลยนะถ้าเพื่อนๆหาได้เนี่ย ก็จะเป็นเซตที่ตีแรงพอสมควรเลยนะสำหรับ ประดับเนี่ย ต่อไปก็ ไปอยู่ในส่วนของเซตที่3ถ้าอยากได้ความเร็วหรือว่าความเร็วในการโจมตีแบบจัดเนี่ย ต่างหู อันนี้เลยครับ ที่จะบวก AGI ออฟเสริมก็คือเป็น SPD ต่อ 20 AGI นะครับผม อันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบตีเร็วมากๆเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะใส่ก็ได้นะ ส่วนต่อมาในส่วนของทหารรับจ้าง ผมขอแนะนำเป็น2ตัวนี้นะ ตัวแรกก็คือ พระ ที่จะคอยยืน buff ยืน heal ให้กับเรานะและ skill Holy Light เนี่ย เป็น skill ที่แรงนะ ผมว่าแรงเลยแหละ จะเป็นตัวช่วยให้เราฟาร์มได้ ด้วย และ skill heal เนี่ย ถ้าเราไม่เอา heal ไปเนี่ยหรือยาหมดเราก็จะมีพระในการช่วย heal นะ ในส่วนของ skill เนี่ย ผมก็จะใช้เป็น Healing Effect บวกมา 4% นะคือ heal เลือดแรงขึ้นอีก 4% ต่อมาก็คือ skill นี้ผมอัพมาผิดตอนแรกผมจะอัพอันนี้ให้ ตัวพระเนี่ย ตีแรงขึ้น เดี๋ยวผมค่อยไปอัพต่อนะเพราะ ยังไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ ในส่วนของพระยังไม่ค่อยใช้มันตีเท่าไหร่ ต่อมาเนี่ย skill ของพระในช่องที่ 4 เนี่ย เมื่อเพื่อนเพื่อนอัพไปเลเวล70เนี่ย จะบวก max HP นะครับ 4%ถ้าเลเวลสูงสุดเนี่ย จะบวกอยู่ที่ 8%เลยนะ เอ้ย ไม่ใช่สิเลเวลถัดไปสิ ขอโทษด้วยนะ ต่อมาเนี่ยความเร็วความแรงของ Holy Light เพิ่มขึ้นก็คือ skill นี้นะครับผม skill ช่องแรกเลย อันนี้จะเป็น skill ในส่วนของ buff นะครับ ต่อมาเนี่ยทหารรับจ้างส่วนตัวต่อไปเนี่ยจะเป็น ตัวนี้คือพ่อค้านั่นเอง แต่จะเป็นแม่ค้านะ ที่จะบวก AG 2 luck 2 ให้กับเรานะ และต่อไปก็จะเป็น damage บวก 2%และ monster ต่อ monster นะเลเวลต่อไปก็จะบวก 4 นะ skill นี้ ส่วน skill นี้ก็จะบวก ASPD นะ และแต่ skill นี้เนี่ย ก็จะบวก Physical Damage Reduction 3%หรือป้องกัน damage กายภาพ 3%นะ ในส่วนของ skill พ่อค้าเนี่ย ก็จะมีในส่วนของโจมตีเป็นหลักนะ เนี่ยก็จะช่วยเราแท้งหรือโจมตีได้ดีขึ้นนะ เอาละครับ ก็จบกันแล้วสำหรับ guide Monk หรือแชมเปี้ยนของเราในสาย combo นะครับผม เป็นยังไงกันบ้าง เพื่อนๆเข้าใจกันหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะ หรือถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาด ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ในข้อมูลส่วนตรงนี้ผมเป็นคนไปลองเล่นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ Japan มาเองนะ ถ้าผมรวบรวมข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ และเล่นเกมให้สนุกนะ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ